สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีรอบบ่ายๆแรงๆเด้อค่ะมื้อนี้ติดภารกิจก็เลย ออกมาพาพี่น้องมา ลงห้วยลงหนองลงทง สีบ่ายๆเกือบค่ำค่ะ แล้วก็คิดอยากเมนูที่คิดอยากกินพามาหาเก็บผักเก็บหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เห็นหน้าล่ะ มาเก็บผักค่ะ เพื่อคลายความคิดถึงคิดฮอดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่าหายไปไสบ่ได้ลงคลิป มาเก็บผักพอดีติดภารกิจจังว่าแหละ
อ่ะสวัสดีครับ
ธุระ
สวัสดีตอนสีแรง
ตอนสิแลงหากินแลงเลย
วันที่สิบสามครับ
หากินแลงห่อนๆเลย
มกราหกเจ็ดแมน
เก็บผัก
ติดธุระ
ไปดาด ไปดาดไอ้น้ำมันไหม
แมน
ดาดกระทะดาดน้ำมัน เอ้า หอยบัดนี่
เก็บอยู่ริมห้วยครับ หอยเอาใส่อันนั่นเอาใส่ถุง
พี่
อ๋อ
ห่วย
อยู่ห้วยครับ
อยากกิน
ห้วยสนมเฮานี่แหละ นี่
นี่
เอาทั้งผักบุ้งเอาทั้งผักเกษตรน้ำเลย
โอ้ยของ
กระย่างถอยดิ
อืม โอ้บักหอย
แรงแล้วดินี่พี่น้องมึงมึงแดดกระทบน้ำโลด เป็นจั่งใด
ว่างหันคืองามๆเต็มอยู่ ไอ้ผักบุ้ง
เอาฝนบ่แม่นหน้าฝน
ข่วยมาลงกินน้ำ
บ่เพิ่นแก่ไว้
นะ
เข้าใจบ่
อ้าวได้หอยไปก่อน โอ้ยสิบ่ได้เท่าบ่มือ อื่นนี่
เอาเหลื่อมตา
อุ้ย
นี่ มึงกรมอุตุไหมพี่น้อง สามสิบหกบ่หรือห้าสิบสามจังหวัด
ปี
โปรดโปรดระวังฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตก
มา
แมน
โอ้
วันที่สิบสองเป็นต้นไป
ฝนสิห้ำ ฝนสิห้ำดอกบักม่วง
แมนอยู่ฟ้าแจ้งจ้างปังอยู่ ก็อยากให้ตกอยู่ล่ะพี่น้องฮ้อน
อ้ออุ้ย เปียกขา
เปียกว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวจังล่างเอา อะหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับพี่น้อง อันใดเขาก็เอาเบิดนั่นล่ะ บ่ได้อันหนึ่งเขาก็หาอันหนึ่งไป ผมคาดว่ามีหลายท่านอยู่ที่นี่ ถ่าเบิ่งนี่รอคลิป รอลอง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 
ไปใส่น้อสาวเจอ
มายังน้อมายังน้อติงยังน้อจังซี่นะ
พี่จ๋อม คุณป้า
อิหยัง
หอยแหม นี่ เห็นบ่
มันบ่เห็นมันสะท้อน
พี่
แดด
พี่
เก็บเอาเลยปุ่นหลายอยู่ครับหอยเชอรี่ครับพี่น้อง เอาก็ไปขังไว้ในกะละมังสักสองสามมื้อแล้วจังมาต้ม
พี่ ผ่านไปมา เออ
หล่นกับครูอีหลีนั่นนี่
พี่ พี่เป็นฟูอยู่
พุ่นอยู่ฟังพุ่นก็หลาย
ไหน
พี่จับกันเป็นคู่เป็นคู่อยู่พุ่น เห็นบ่
เห็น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 แล้วเห็นแล้ว
นั่นเห็นบ่นั่นขวามือนั่น ขวามือนั่นละ เออ
นั่น มันไก่สิบุกแล้วมันก็เป็นขี้ไข่น้ำเป็นอันนี้ว่ะ ที่ ขาอยู่หมองนี้ ที่
สบายสบายครับมื้อนี้ ผ่อนคลาย พักแอวไปในโตนำ
นี่ หน่วยบักพร้าวเนาะ พี่ พี่พอ
หน่วยใหญ่ๆ
อุ้ยแหลบดินเปียกเลย
บ่ว่าแล้ว
อืม เต็มคู
อ๋อติ จักแล้วบ่เห็นเนาะ เขาบูดก็แตกดิเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ มันแตกย้อนหยังที่พี่น้องแตกอัน
แตกแตกบ่แม่นแตก
แตก แตก แตกย้อนเกี้ยวแหมปลายเกี้ยวแหม
อู้ยอันนี้หน่วยเก่า
น่ะ
หน่วยบักหมากบ่
แตก
ดู นี่
แตกเด้อพี่น้องแตก
อือจีเมน นี่เตรียมสิเขาไงกับบังพอ นี่พี่อุ้ย นี่อืม เต็มเอลี
ยามนั้นเราก็ไปล้างเกลือล้างน้ำส้มสายชูพูนพูน
เซเซ
แม่น ล้างหาหกน้ำพุ่นล่ะพี่น้องจน โตเพิ่นขาวอ้วตัวพุ่นล่ะ
เฮากินข้างในพุ่นเด้อเฮากินสุก เฮากินหัวมัน พอพอ
ย่างได้บ่
หลายคัก มันหนักรองเท้าบูท น้ำอยู่ในรองเท้า
ฮะ
อืม
อืมสวดนี่
อืม
งามๆเลย นี่เราจะไปพัดน้ำมันหอยพี่น้อง น้ำพริกกะปิ เออนั่นมองมันสีแล้ว อืม เขาห่มแล้ว อันเป็นช่วงหน้าฝนนี่ด้วยยอดใหญ่ๆดินี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆเลยดินี่ ขนาดหน้าแล้งยังซ้ำนี่นี่เด็ดเอาแต่ยอดครับยอดอีหลีนี่ เอาแต่หมองอ่อนๆเลยบ่ต้องไปเสียดาย เลือกเอาแต่หมองแซ่บๆโลด อย่าดึงขึ้นแห้ง โยโย่ไปจักหน่อย
ว้า
ฮะไม่น่าเฮ้ย มันยังงูไอ้บับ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  โอ้ยเอาถึงกับปล่อยอันเครือผักเกษตรน้ำกวน
โลมมาแท้
เลิกมองนี่เลิกอยู่นี่ นี่
โลม อืม
นี่เฮาอยู่นี่กับพ่อนี่เฮาอยู่หมองนี่แล้วเฮาก็ดึงมาเอาแหม บ่ต้องลงไปก็ได้ ครูบา
ไปทางผุนดีกว่า
เฮ้ยปั๊บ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  อืม นั่นนั่น
บังอีหยังเพิ่น
อัน จัน จันดักป่า
มา
ครับ
อ่อนๆเลย เอาแต่ยอด สอๆเปาะ เลิกอีกบ่บ่งนี้
ก็สิเลิกอยู่นี่
จังสี่เขาก็ไปเฮ็ดยำคือกันเด้ไปผสมใส่ยำ
แมน แมน
มันหายากแต่มันอันนี้ ว่าที่เขาขายเขาต้องเอาปุ๋ยมาหว่านจังซี่นะ
อันนั้นเพิ่นปลูก เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้ น้ำกับเพียงขาแข้งนี่ล่ะ ก็ปลูกคือกันแหละครับพันผักบุ้งใหญ่นั่น ที่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดแกงเทโพนั่น
นะ
ครับ
โอ้
พี่น้อง
อู้บักหอย เออ
หอยพ่อแล้วล่ะเต็มกับคู่ละ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อ่ะมื้ออื่นก็ตามไปลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิไปทางไหน
ทง
แม่นมื้ออื่นก็สิได้ลงทงนั่นล่ะ
ทงเงาแดดนั่นแหละ
แม่นครับแดดร้อนจังไดก็สิสู้เอาอดเอาครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็น ภารกิจของเฮา แม่นหยังล่ะ มันหยังบ่มีปิงเด้อพี่น้องบ่มีครับ แต่หอยคันนี่บ่แน่
อืม <laughs> หอยขันนี่รู้สึกว่าเสียนี่อยู่
หอยคันบ่แน่
ได้หลายเอาไปใส่คุหลายล่ะเดี๋ยวพวกกินพออยากได้เทิงหอยได้เทิงผัก
พอแล้ว
ไปละค่ะพี่น้องเก็บตกให้เบิงว่าออกมา ตอนตอนแรกเนาะค่ะเนาะมาหากินยาม
แมนพ่อบ่ได้ขาดคลิปครับพี่น้องพ่อให้ขายคิดฮอดคิดถึงกัน
แม่น การถามหาเนาะยังสบายดีอยู่ค่ะลาไปก่อนรอลุ่นมืออื่นจะไปทางไหนมาทางไหนสวัสดีค่ะ
แมนครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้อง
ล้างขาก่อน
ไป เตรียมตัวครับมื้ออื่นเตรียมตัวไปลุยน้ำกันเด้อไปฮอนแดดน้ำกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ